สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของแอป Bitcoin นะครับที่เล่นถอนเข้า Coinbase นะครับก็จะเป็นแอปนี้นะครับ มีชื่อว่า Bitcoin Solitaire นะครับ Solitaire ใช่ไหมโอเคเข้าไปก่อน ตัวนี้เป็นเกมไพ่นะครับเล่นสะสมให้มันครบแล้วก็จะได้คะแนนนะครับ ตัวนี้มีเวลาถอน1อาทิตย์ถอนได้1ครั้งนะครับถอนเข้าในส่วนของ Coinbase นะ ตอนนี้ผมเหลืออีก3วันกับ19นาทีนะครับที่ถอนได้นะตอนนี้มี 90,000 คะแนนนะครับ1,000 คะแนน 1,000 เหรียญเนี่ยเท่ากับ1ซาโตชินะครับ โอเคเดี๋ยวในส่วนของเข้าไปเล่นเลยดีกว่า ก็ใช้เวลาเล่นในแต่ละรอบเนี่ยประมาณ 4-5 นาทีนะครับ มันก็จะได้ขั้นต่ำถ้าเราแพ้เนี่ยก็ได้ 2,000 อยู่นะ 2,000 เหรียญนะครับก็เท่ากับ2ซาโตชินะ หรือบางรอบนี่ก็ได้ 4,000 ซาโตชินะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปรอเล่นก่อนมันจะให้ดูโฆษณาทุกรอบนะครับส่วนใหญ่เขาก็ขายโฆษณาแหละ แล้วก็เปิดหาก่อนหาเลข1นะครับ ตัว1เนี่ยตัว A ก็คือเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวอื่นที่เป็นตัว King นะครับสามารถวางที่เป็นช่องว่างได้นะ เดี๋ยวผมคลิกไปก่อน ถ้าได้ยินเสียงข้างๆก็ขออภัยนะครับพอดี ตอนกลางวันจะมีคนคุยกันเยอะนะ ก็หาตัว A ก่อนนะครับ A ไม่เห็นโอเคมาละ เฮ้ยเมื่อกี้ตัว ผมลืมกดเอาไว้นะ ตัว2โอเค8 8เอามาลงปึ๊บเราสามารถลากคิงไปไว้ได้นะครับตัว2โอเค3ตัว4 4มาวางได้9ยังไม่ได้10คิง2ได้ละตัว J ยังไม่ได้4ตัวแจ็คไม่ได้นะครับ มันต้องคนละสีกัน โอเค4ได้ละ ตัวแจ็ค ขาด10ดีนะตัวควีนก็ได้อยู่เมื่อกี้ เลื่อนหาต้องใช้เวลานะครับ ติ๊กก็ไม่ไปสักอัน บางทีเราก็แพ้นะแพ้เราก็ดูโฆษณาไปนะครับ9มาละได้ช่องว่าง9โอเค9ตัว8สีดำ โอเคมาละ7สีดำ7สีแดงก็ไม่ได้ ต้อง6สีแดง ตัวไหนวางไปไหนได้ไหมเนี่ย วิ่งงานเข้าแล้วน่าจะแพ้แล้วเนี่ย เลื่อนไม่ได้นะครับ <coughs> ตัว7อยู่นู่นหมดเลย ตัวนี้ก็ไม่ได้คนละสีกันนะครับ <coughs> ความชิบหายมาเยือนละ ตัวคลิกตัวนี้ก็มันไม่บอกละ คือมันหมดแล้วอ่ะ พอได้อยู่ ตัวคิง แต่ว่ามันก็เลื่อนได้แค่นี้ 6 5 ตัว2 เฮ้ย ตัวควีนได้อยู่ เดี๋ยว ควีน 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 น่าจะตัวสุดท้ายแล้วที่มันได้ นอกนั้นก็คงไม่ได้ละ นั่นก็ให้เปิดเรื่อยๆ หมดละ 6 6แดงอยู่ไหนอะ มันค่อยเปิดเรื่อยๆอีกเหมือนเดิม ตัว J ดำก็ไม่มี โอ้โห เสียงดังจัด ก็ได้ 4,000 เหรียญนะครับ แพ้ก็ยังได้เหรียญอยู่นะ ก็ใช้เวลาเล่นไป 4 นาทีนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้สะสมไปเรื่อยนะครับ ทีละ 4 ซาโตชิ 2 ซาโตชิ ก็เป็นเงิน 2 ซาโตชิ ก็ประมาณ 2 สตางค์นะ 2 สตางค์กว่า ผมเปิดหาตัว A ก่อนอันดับแรก ถ้ามีตัวน้อยๆในพวกนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ตัวเล็กเนี่ย เพราะว่ามันสามารถประกอบได้เรื่อยๆ ตัว A มาละ ตัว King ตัว A เห็นละ โอเค แบบนี้น่าจะพอไหวนะ C Queen โอเค 3 ได้ละ 7 โอเค 5ถ้ามี6ดำก็จะมาตรงนี้ได้นะครับ โอเคได้ เฮ้ย5กดไม่ทันละ9 9มันต้องเป็นสีดำ ควีนได้นะ9 8ไม่ถูกสี 4คิง อ่ะ3ได้ละ6โอเค5 8นะครับมีช่องว่างละควีนเอามาใส่10 10 J 10เฮ้ย9ดำเห็นแวบๆ6อ่ะ7ได้ละ6ไม่ได้ โอเค4 5 5 6 7คนละ4 5 9โอเคได้ ตัวนี้4คนละสี อ่ะเมื่อกี้9ย้อนกลับได้ไหมเนี่ย คิงคิง10 6อ่ะโอเค6ตัวนี้ ผสมนะครับ9ไปก่อน หมดละ9คิงไม่ได้ละ ต้องหา7อ๋อ8ตรงนี้นี่หว่าว่างตัว A มาละ คิง คิง โอ้ยเดี๋ยว ดีที่มันยังเลื่อนได้อยู่ ลืมว่าตัวนี้มันเลื่อนได้นะครับ3 4 10เวรกรรมหัวใจยังไม่ได้ เอาคิงมา มันหมดละ โอเค ก็รอบนี้ได้เท่าไหร่ เล่นเสร็จก็ดูโฆษณาต่อไปนะครับ ได้อยู่ประมาณนี้โอ้โหแป๊บเดียว10นาทีเดี๋ยวผมเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็จะไม่เกิน15นาทีนะ รอบนี้ได้คะแนนเท่าไหร่ ได้ 2,300 คะแนนนะครับ ก็ได้ประมาณ2ซาโตชินะ ก็หาเหมือนเดิมนะครับ ลืมเอาลงเมื่อกี้ เอาควีนมาแล้ว ควีน 9 8ยังไม่ได้ ตัว A มาแล้ว แจ็ค 7มา ตัว A มาแล้ว10ยังไม่ได้2มา7โอเค ถ้า A ครบนี่ก็จะสบายหน่อยนะครับ แจ็คควีน 9 10คนละสี 2 4ได้ โอเค3 4เมื่อกี้อยู่ท้ายสุดเลย8ตัวนี้สลับมาได้นะครับยกมาได้ 2 3โอเค 6 5ตัวนี้สลับมาได้เอาคิงไป 10 10ยกมาได้ 5 5ไปตรงฝั่งนี้นะครับ โอเคควีน3 4 10 10 10ไม่ได้ก็เปลี่ยนตัว ตัว 4ได้ละ 10รอบนี้ก็ยังค่อนข้างยากนะ 9 สลับมาก่อน เฮ้ยขาด4อะ งานงอกแล้ว ตัวนี้มันก็ได้นะ ไปเรื่อย ขาด4อ่ะแพ้แล้วรอบนี้ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้โอ้โหไม่ชนะเลย ได้ 5,000 นะครับ5 ซาโตชิ ตอนนี้ 100,000 ซาโตชิก็ประมาณ100 ซาโตชินะครับก็โอเคอยู่ ก็พอได้นะสะสมไปเรื่อยนะครับ มันก็ถอนเข้าในส่วนของ Coinbase นะ โอเคในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ